สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะช่องเกษตรกร Handmade นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูแปลงข้าวโพด อีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่เราทำสายน้ำหยดไว้ แปลงนี้9ไร่นะคะ เพื่อนๆ พันธุ์ที่ใช้ปลูกก็คือ 9979 ค่ะ อันนี้ก็คือ แปลงที่เพิ่งทำสายน้ำหยดนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรก มันจะห่างๆหน่อย เพราะว่าเริ่มแรกเลย เราจะไม่วางระบบสายน้ำหยด เพราะว่าเราจะรอฝนจากธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ แต่ทีนี้ฝนฟ้ามันไม่ตามฤดูกาล เราก็เลยไปเอาสายมาวางนะคะ มันก็เลยลักษณะการขึ้นมันก็ห่างๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้น้ำฝนหรือไม่ได้น้ำตั้งแต่แรก วันนี้เรามาให้น้ำนะคะ เพราะว่ามันเริ่มจะเหี่ยว อายุก็คือประมาณ 35 วันนะคะเพื่อนๆ ลำต้นก็จะดูอวบขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยใส่กากน้ำตาล ทั้งระบบทางสายแล้วก็นำมาหว่าน นี่นะคะ เราจะเดินดูกันรอบๆเพื่อนๆกดติดตามช่องเกษตรกร Handmade ด้วยนะ เดี๋ยวเรามีคลิปดีๆแล้วก็จะมาแชร์กัน เนี่ยนะคะ เพื่อนๆมันห่าง เพราะว่ามันไม่ขึ้น เนื่องจากว่าเราไม่ได้วางระบบตั้งแต่แรกนะคะ มันก็เลยแบบขึ้นแบบธรรมชาติ ฝนไม่ตกใส่บ้าง แฉะไปบ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะเดินไปในช่องที่มันดูเตี้ยๆ เราจะได้เดินง่ายๆ อันนี้ก็คือ กลางไร่นะคะ เพื่อนๆ เราเดินมาที่กลางไร่แล้ว ฉีดยาหนอนไป2รอบแล้วนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันหนอนมันกินเยอะมาก นี่ระบบสาย มันก็จะหยดน้ำมันจะเป็นลักษณะดำๆ เพราะว่าเราเอาน้ำมาจากบ่อสายที่เขาขุดไว้ แล้วมันมีน้ำซึมขึ้นมา ลักษณะน้ำมันก็จะเป็นดำๆ แต่ไม่ใช่ปัญหานะคะ น้ำแบบไหนก็ใส่ได้เราจะพาไปถึงระบบที่เราวางไว้ตรงกลางไร่ อันนี้ถึงแล้วค่ะ นี่ เราจะวางสายดับเพลิงนะคะ ผ่ากลางมา แล้วก็ใส่วาล์ว อันนี้ต้นข้าวโพดที่เห็น แบบนี้ก็คือว่า เราถอนมันออกเพราะว่ามันขวางทางเดินเวลาเราเปิด ปิดน้ำตามล็อกที่เรากำหนดไว้นะคะ เพราะว่าเราให้ระบบน้ำ พร้อมกันทั้งไร่ไม่ได้ เราจะให้เป็นล็อก เป็นแถว เป็นล็อกไปนะคะ เพราะว่าน้ำมันดันไม่ถึง ถ้าเราให้ทีเดียวหมด เราก็เลยจะต้องถางต้นพวกนี้ออก เพื่อให้เราเดินง่ายๆ อันนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ เมื่อกี้ที่เราเดินก็คือด้านที่ ถ่ายอยู่ตอนนี้ อันนี้นะคะ มันก็จะมีแบบสูงสูงต่ำต่ำ ตามพื้นที่นะคะ เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้เรียบเสมอกันนะคะ บางที่มันเป็นจุดที่เป็นแอ่งรับน้ำ พอฝนตกชุกนิดนึง มันก็จะขัง พอน้ำมันขังช่วงนั้น ต้นข้าวโพดมันก็จะเหลือง แล้วก็กว่าจะฟื้นตัวมันก็พุ่งไม่ทัน ต้นอื่นๆที่อยู่พื้นที่สูง แต่โดยรวมแล้วก็คือดีอยู่นะคะ เพราะว่า มันห่าง แต่มันก็มีพื้นที่ที่แบบ ยังหนาอยู่ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือ มันห่าง เนื่องจาก ระบบการหยอดมันหยอดไม่ลง เมล็ดไม่ลงหรือ มันไม่ขึ้น อันนี้ คิดว่ามันไม่น่าจะไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้วางระบบน้ำตั้งแต่แรก เราบังคับให้มันขึ้นไม่ได้ หน้าดินอาจแข็งไป ช่วงที่เมล็ดงอก 5-7 วันไม่สามารถแทงขึ้นมาได้ อันนี้ก็มา ทางด้านข้างนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเหี่ยวมาก เพื่อนๆ มันเหี่ยวจริงๆ อันนี้คือช่วงเช้านะคะ ถ้าเป็นช่วงบ่ายคือมันจะเหี่ยวมาก ถามว่าทำไมถึงไม่ให้ช่วงที่มันเหี่ยวก่อน ก็เพราะว่าช่วงเช้าเราจะให้ด้านล่างประมาณ6ชั่วโมงนะคะ แล้วด้านบนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เราวางระบบสายไว้ไกลกว่าด้านล่าง การหยดน้ำมันก็จะค่อยกว่า เพราะฉะนั้นเราจะหยดทั้งคืนค่ะเพื่อนๆ เราจะหยดด้านเนี้ย ที่เราถ่ายอยู่เนี้ย หยดทั้งคืนเลย ให้มันแฉะไปเลยค่ะ ถามว่าถ้าเกิดเราให้น้ำเสร็จแล้วฝนตกลงมา ก็ไม่เป็นไร สิ่งที่เราเสียไปก็คือน้ำมันที่เราใช้สูบน้ำ ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ตกอย่างเดียว อันนี้คือจังหวัดพิจิตรนะคะเพื่อนๆวันนี้ช่องต้องลาไปก่อนนะ เพื่อนๆกดติดตามไว้นะคะ แล้วเราจะเอาคลิปมาลงกันเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะเก็บเกี่ยว อัปเดตผลผลิตว่า 9 ไร่เราจะได้ไร่ละกี่ตัน วันนี้เราต้องลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ